ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ผมอยู่บนรถ First Class ของนครชัยแอร์ นี่มารีวิวห้องน้ำกันครับ ประตูเป็นสองชั้นนะครับ นี่เป็นชั้นแรกพับได้ ถึงจะเปิดเข้าไปอีกประตูหนึ่งซึ่งเป็นประตูของห้องน้ำจริงๆนะครับ นะครับ ตอนนี้เข้าไปชั้นในแล้วครับ ห้องน้ำก็เป็นสองชั้นจะช่วยเก็บกลิ่นนะครับ ก็ปิดประตูด้านนอกก่อนนะครับ เป็นประตูพับ แล้วก็ปิดประตูตรงนี้เป็นประตูห้องน้ำหลักนะครับ นะครับ ปิดเรียบร้อยแล้ว ห้องน้ำก็เล็กตามสไตล์รถทัวร์นะครับ โถนั่งตรงนี้นะครับ กดน้ำตรงนี้ ด้านบนมีแอร์ด้วย แล้วก็มีช่องแสง มีกระดาษตรงนี้นะครับ มีตรงนี้เป็นโถปัสสาวะชายนะครับ อยู่ด้านล่างเนี่ยครับ นะอยู่ด้านล่างของอ่างล้างหน้านะครับ เวลาเวลาปวดน้ำรถเนี่ยก็ล้างมือมันก็จะลงอ่างนี้ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครล้างมือหรืออะไรเนี่ยก็เท่ากับชำระโถปัสสาวะชายไปด้วย เนี่ยนะครับเขามีโถปัสสาวะชายเนี่ยไว้ในรถทัวร์พวก วี ไอ พี ทั้งหลายเนี่ยเพราะว่าเวลารถมันแกว่งนะครับแล้วผู้ชายเนี่ยเวลาฉี่เนี่ยมันไม่ตรงแล้วมันเป็นเลอะเทอะนะครับนั้นเนี่ยขอย้ำกับคุณผู้ชายทุกคนนะครับ หนุ่มๆทุกคนนะครับที่ขึ้นรถ วี ไอ พี เนี่ยอย่าไปฉี่ตรงนี้นะครับ อย่าไปฉี่ตรงนี้ อันนี้ให้สำหรับสาวๆเขานะครับ คุณไปฉี่ฉี่ที่โถผู้ชายนะครับเนี่ยกดน้ำตรงนี้ฮะไม่งั้นเนี่ยเวลารถมันสั่นมันโยกแล้วคุณก็ไปทำเปิดเปื้อนหมด อันนี้ไม่ดีครับ ก็ครับนี่ก็กำลังถ่ายรูปอยู่กับมีกระจกอยู่ตรงด้านนู้นครับ ตอนนี้ผมกำลังออกนะครับ อย่าลืมล็อกด้วยนะครับ เพราะตัวล็อกเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณไปขึ้นไฟเขียวไฟแดงไว้ข้างนอกนะครับ คนจะได้รู้ว่าห้องน้ำว่างหรือไม่ว่างครับ และอย่าลืมช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ อันนี้ออกมาที่ชั้นสองออกมาปิดออกจากห้องน้ำนะครับ ปิดประตูไปแล้ว แล้วก็ประตูอีกชั้นนอกอีกชั้นหนึ่งนะครับออกไปครับ แต่ถึงมีสองชั้นนะครับ ที่นั่งหนึ่งที่อยู่ตรงด้านหน้าห้องน้ำของเนี้ยของนครชัยแอร์น่าจะเป็น หก เอ นะครับ ก็ หก เอ หรือ ห้า เอ เนี่ยครับ ก็ไม่น่าเหมาะที่จะนั่งเหมือนกันครับ